สวัสดีครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับผม ที่จะเป็นการนำเสนอหาดอันนี้เป็นหาดพยูน ที่จากต่อคลิปที่แล้วเนาะมันจะเป็น เขาเรียกว่าหางมังกรครับผม ฝั่งเนี้ยจะมีต้นไม้นะครับ ต้นไม้ปูเสื่อนั่ง เฮ้ยแต่ฝั่งนี้ ให้เอาอาหารมาดีกว่าครับเขาบอกห้ามจำหน่ายสินค้าบริเวณชายหาดสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับผม เอาเป็นว่าเอา ทำอาหารมาดีกว่านะครับผมเราก็มาดูหาดมันจะเป็นลักษณะแบบไหน อันนี้จะเป็นหาด ตัดลงข้างล่างมันจะไม่สโลปลงนะครับผม มันตัดยังไง เพื่อให้เห็นชัดเจนเนาะ ผมไปฝั่งนู้นก็ยังมีอยู่ เดินมาทำไมเนี่ย ดมพอนะอย่าแว้งนะ ครับจะตัดแบบนี้นะครับเป็นปูน นี่ก็จะเป็นขอบปูนนะครับผม ขอบปูนสูงขึ้นมา กั้นน้ำทะเลนะครับผมแต่ก็ลงไปเล่นได้นะครับผม ลงไปเล่นได้ถ้าน้ำไม่ขึ้นถ้าน้ำขึ้นก็ จะถึงปูนนี่แหละครับไอ้ฝั่งโน้นก็จะเป็น พยูนนะครับฝั่งหัว นะครับ ฝั่งโน้นจากคลิปที่แล้วนะครับผม นี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ จะเป็นเงียบๆหน่อยนะครับเพราะยัง เขาห้ามนะครับห้ามมีการ ขายของขายอะไรอย่างนี้นะครับ คนแล้ว นี่ก็จะเป็นเสาพวกกล้องวงจรปิดนะครับผมส่งสัญญาณต่างๆนะครับเป็นการรักษาความปลอดภัยว่ารถเข้าออกยังไง นะครับใครเข้ามานี่ก็จะเป็นหาดพยูนฝั่งที่เป็นหาง นะครับผม ก็จะน่าปูเสือเพราะต้นไม้เยอะมาก ฝั่งเนี้ย พยูนฝั่งหางนะครับหางมังกร เราก็จะเดินไปก่อน อึ๊บ นี่นะครับผม มันก็จะเป็นการมานั่งปูเสื่อ นะครับผม ปูเสื่อนั่งเล่นบรรยากาศริมทะเล นะครับก็แลดูเป็นเงียบๆอยู่นะครับผม ถ้าเป็นช่วงเช้าๆช่วงเย็นๆคนจะเยอะครับผมทั้งมาวิ่งออกกำลังกายทั้งมานั่ง เปิดเพลงเบาๆในรถนะครับผมรถส่วนตัวมาเปิดเบาๆแต่อย่าเปิดเสียงดังนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นการเรียกคุณพี่เขามาหาเนาะถ้าเปิดดังไป เดี๋ยวพี่ๆเขาจะขี่รถมาเตือน นะครับ เราก็จะเดินในปูเสื่อนะครับผมแต่เอารถเข้ามาไม่ได้นะครับผมแต่ก่อนเอารถเข้ามาได้ เจ้าหน้าที่เขาเอาปูนมากั้นแล้วครับผม พอเป็นการบางคนเอามาแล้วมันบังวิสัยทัศน์ท่านอื่นๆนะครับที่ปูอยู่ข้างหลังเนี้ยปูเสื่อคนมาก่อนเอารถมาจอดอย่างเงี้ย มันจะเห็นแต่คนข้างหน้า คนข้างหลังเขาจะไม่เห็นมันบังวิสัยทัศน์กันเขาก็เลยเป็นการมาบังไว้ให้เฉพาะถือเสื่อถืออะไรมานะครับ ปูนี่คือหาดพยูน นะครับ ฝั่งด้านหาง นะครับ หางมังกร อากาศเข้าไปสุดฝั่งนู้นก็จะเป็นทางเข้าไปนะครับผมยาวจากที่เรามา จะยาวไปนู้น แต่ก่อนเคยมีร้านอาหารนะด้านใน แต่ดูจะไม่มีแล้วครับผม พอเขามี การห้ามและ ห้ามเข้ามา ขาย ด้านในครับผม ในฝั่งเนี้ยจะเป็นที่เงียบสงบ แต่ช่วงหลังสักช่วงเย็นๆเยอะครับคน ออกมาวิ่งเล่นมาปูเสื่อนะครับ นั่งเล่นกัน นี่ก็เป็นพยูนครับผม ฝั่งหาง พอเรานั่งแล้วก็ชมไป นะครับ จ้างอาหารทานกับครอบครัวนะครับผม บรรยากาศ ร่มรื่นครับ เย็น พอลมทะเลก็ไม่ต้องห่วงเนาะจะมาเรื่อยๆเย็นๆครับผม ตรงนี้ มองเห็นกันอยู่นะครับหาด ฝั่งโน้น พอพยูนฝั่งนี้มันจะเป็นการที่ นำเสนอการที่นั่งนะครับบรรยากาศ เบาๆสบายๆกับครอบครัวเงียบๆมาสังสรรค์ นะครับฝั่งนี้เพราะมันมีต้นไม้เยอะนะครับนั่งปูเสื่อ ปูอะไรอย่างนี้ครับ นั่งทางก็เป็นทางยาวไปก็หาที่นั่งนะครับโดยตามอัธยาศัยนะครับพื้นที่ว่าง นี้นะครับ คลิปต่อไปผมจะนำเสนอที่ไหนนะครับเดี๋ยวก็ค่อยดูเอาละแวกบ้านก่อนละครับ นะครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ